ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไม่คือถ้าแบบไปไป
มันป่วยก็ต้องปลุกมันไป
ไปไปถึงนั่นน่ะตอนกลางคืนก่อนนอนน่ะกินยาไว้ก่อนคืน
หนูป่วยบนเครื่องปีที่แล้วอ่ะ
ป่วยป่วยก็ต้องถ่าย
กินยาไว้ก่อน
ที่ไปญี่ปุ่นอ่ะป่วยอยู่บนเครื่อง
ละครอ่ะ
อืมแล้วกลับมาก็สมเลยไข้ขึ้นเลย
กลับมาก็คือใช่ไข้ขึ้นเลย นอนอยู่บ้านช่ำ
ขอรูปจึ้งๆแม่ปุ้มบอกขอรูปจึ้งๆนะ
เอาเอาอะไรจึ้ง
แม่ปุ้ม
ต้องยังไงถึงได้จึ้ง
มันจึ้งไม่ได้ดิมัน
มันหนาว
มันหนาว
ต้องร้องเพลงอากาศมันหนาว
กำลังใจ
อ่ะ ปุ้มบอกปุ้มจะหลับแล้วไม่ใช่ปุ้มลุกมาทำไม
อ้าวก็เขาก็รอปุ้มก็รอ
โอ้ตีหนึ่งแล้วอ่ะโอ้ยหนูเพิ่งรู้ว่าตีหนึ่ง
ที่หนึ่งแล้ว
ปุ้มก็รอมีทุกคนรอกันแม่แม่จันบอกเดี๋ยวเผื่อแม่จันไลฟ์ให้แต่แบบ
ตีหนึ่ง หนูเข้าหนูเข้าเข้าเกตกี่โมงไอ้กี่กี่นิ้ว
ตีสอง
นี่ไง
อีกชั่วโมงหนึ่งก็พอดีเดินไปก็ถึง
ชั่วโมง
ทำไมไม่ไปหาที่นั่งที่อะไรเนี่ย
ขึ้นเครื่องก็หลับ
ก็ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเข้าไปแล้วไง
ไม่เดี๋ยวไปแล้วค่ะ
หลับ
ต้องเข้าต้องเข้าไป
ไม่เดี๋ยวเขาต้องไป
เดี๋ยวเรา
ตมไง
ตื่นมาถึง
จะต้องถอดรองเท้าบูท
แล้วก็
ใช่
ถอดเสื้อถอด
ไปลุ้นตม
เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าตมกว่าจะกว่าจะควอรันทีนไปเดินช้อปปิ้งไหม พอดีแหละ
อันนี้เขายังตื่นมาไลฟ์กันนะ
ใช่หนูขี้หนาวมาก
ยังแอบเลย
ไม่ตอนหนูซื้อตั๋วหนูซื้อตอน
ตอนยัง
ประมาณต้น
พฤศจิกา
อุ้ยไปปลายตุลาเลยค่ะที่แพลนว่าแบบไปแน่นอนแล้วก็รีบซื้อเพราะว่าเดี๋ยวตั๋วมันแพง
อืม
แล้วก็ลืมคิดว่ามันจะหนาวมาก
อืม
ลบนี่ตอนนี้ลบเนาะ
ซื้อไปแล้วเมื่อวานอะเมื่อวานหนูหยุดใช่ป่ะหนูยังคิดเลยว่า
ลบ แต่อันนี้ดักดาวอันนี้อุ่น
พรุ่งนี้น่านอนอยู่บ้าน
ไปอะดีแล้ว
แต่ก็ซื้อตั๋วแล้วไงก็ต้องไป
รอส่งน้องนี่ไงทุกคนรอส่งน้องหมด ขอโทษนะคะไลฟ์ช้าไปนิดนึง
เพิ่งรู้สึกตัว
อุ้ยแต่ดาราอยู่ที่นั่นเยอะค่ะพี่เด่นคุณก็อยู่นะ
อ่า อ๋อเหรอ ไปกันหมด
อย่าเลยค่ะอย่าอย่าทำแบบนั้น
ครั้งนี้กรอกไม่ผิดแล้วใช่ป่ะอุ้ยใครใครกรอกให้
ที่เขาเขาแชร์กันเนี่ยรถละผู้อ่ะว่าไง
ชื่อ
อ๋อน้องนีโม่เหรอ
อ๋อน้องนีโม่กลับมาจากปารีสปลายเดือนมกราค่ะน่าจะได้ถ่าย
นีโม่
วาเลนไทน์เลยไหม
อุ้ย
เออ
เอางั้นเลยเหรอน้อง
แม่ไปดูตอนถ่ายเลยไหม
ฉ่ำแลมโบสีส้ม
สิบแปด
ร้อยสูงสูงอยู่
ไอเราก็แบบใครอ่ะ
น้องน้องโอเคนะแต่ว่าน้องกลับมาปลายเดือนมกรา
ร้อยแปดสิบกว่า
อืม
น่าจะได้ถ่าย
หนูไปนานเนาะ
เจอ
กุมภาใช่น้องไปกับที่บ้าน
ไปนาน
คุยแล้วเรียบร้อย
อย่างนี้แหละถ้าเด็กอินเตอร์ทางนู้นก็กลับมานี่
ปีเนี้ย
ใช่ใช่
ตั้งตั้งตั้งเลยทีเนี้ยนะมกรามาตึ๊ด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 
หนูทักเองเลยนะ
อ่าไม่เรื่อง
หนูเห็นปุ๊บหนูทักเลย
แม่คิดดู
เออ
เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรค่ะเดี๋ยวทำงานแล้วลืมอีก
มกราก็รถละผู้นะกุมภาก็ซี
คุยเลยดีลเลยจบ
ใครอ่ะฉันรักเธอมากพี่ชายฉัน
รีส์โอ้โห จะว่างไหมเนี่ย
แล้วแล้วมีมีคลิปอะไรเปล่าที่จะลงไม่มี
พรุ่งนี้ลงกับเอ่อพลอยชมพู
เออกำลังจะถาม
อ๋อพี่พลอย
ร้องเพลง
ว่าคลิปไฟชมพูไม่เห็นมา
แล้วก็ ไม่มีละแล้วก็เดี๋ยวลงเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวรอกลับมา
ปีใหม่
ก็เดี๋ยวรอดูนี่ไงคุณใหม่
ไม่ได้ไม่ได้มีคลิปดองไม่มี
เขาดาว
แล้วก็นั่นแหละ
เวลาถ่าย
ตอนแรกตอนแรกฝันอยู่ว่าคลิปคลิปคริสต์มาส
น้องนีโม่
คริสต์มาส
ตอนนี้คริสต์มาสไปก่อนแล้ว
ดาราก็ชวนไปแล้วนะ ดาราชวนไปแล้วแต่เขายังไม่ให้คิว
รอคิว
มีดาราตอนนี้กำลังแบบนักธุรกิจหาทางธุรกิจละ
เข้มข้น
เอาแบบให้มันมีหลากหลาย
รับคู่ อี พี ต่อไปใบให้หน่อยค่ะ
อี ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องน้องนีโม่หรือว่าเป็นดาราก่อนนะต้องดูว่าระหว่าง
ใครสะดวก
รอ
สองคนเนี้ย
ก่อน
คิวน้องเล
คิวเขาให้
แต่ดาราไม่บอกนะว่าใคร
คิวเขาให้คนไหนก่อน
อย่าอย่าอย่าว่าแต่คิวเขาเลยคิว
รอ
คิว
คิวน้อง
มันมี
คิวเบสก็ไม่ว่าง
เออ
เขาได้คิวมาแต่หนูติดถ่ายละครกับพี่
ไม่ว่าง
ลงคลิปอีกทีวันไหนพรุ่งนี้ปะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
อยู่ไปนานๆก็
อุ๊ย วันนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้าง
น้องนีโม่นานไปค่ะเล
น้องอยู่ปารีสอ่ะกว่าน้องจะหรือไงให้เบสเอาปอร์เช่ไปปารีส
เดือนหนึ่ง
<laughs> แม่แจนห้ามตีหนูนะ
ไม่ได้ต้องรอน้องกลับมา
เล เลจะโดนตีถ้าเลชงเยอะ รอบเนี้ยต้องถือไม้เรียวตี
ทุกคนยังจะชงอีกเหรอคะ
อืม
แม่ถือไม้เรียวรอทุกคน
อยากจะเชียร์อีกเหรอคะ
พักก่อน
เอามาหมดอะเอามาลงหมดคุณแม่มันหาเพลงกันค่ะ
เพราะตอนนี้จะไปหาทรงคัง
ใช่จะไปหาช่าง
แต่น่ารักดีนะถ้าแบบมันจิ้นมันชงกันอะไรเงี้ยมันน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้
อืมเนาะ
รักนะ
ตีหนักๆ
อันนี้แค่สองเดือนยังยัง
หนูก็ชอบอ่านนะชอบดูถ้าแบบว่าจิ้นกันแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็ชอบ
ยังประเทศจะแตกเลยนะแม่ น้องเบสอันนี้แค่สองเดือนยังประเทศจะแตกเลยนะ
อืม
เป็นไวรัลเลยนะ
พรุ่งนี้เพลง
ถ้าอยู่
จริง
พี่โน่หกล้าน
ไปอีกห้าหกเดือนจะเป็นไง
เหรอคะ
อืม
ฉ่ำเลยใช่ไหม
มันวิ่งเร็วมันวิ่งดีมากเลยนะยังหกล้านพรุ่งนี้
หกล้านเนาะ
เพลงมันโดน
เนาะ
ไม่ของของพี่โน่เขาโอเค
ไม่แล้วแบบแล้วหนูร้องแบบ มันมันไม่ได้แบบเออ
เสียงมันกินใจไปเลย
หนูเอ้ย
มัน มัน perfect มากตอน
ปะหนู
หกหก
ร้องอันนั้นน่ะ
<laughs> คือพี่โน่ส่งมาให้ฟังใช่ปะแล้วหนูอ่ะก็รักไก่อะแบบไม่ว่างเดี๋ยวค่อยไปเอาหน้างานเลย
ล้านอ่ะ ในร้องสดเลย
ก็พี่โน่บ่นอยู่พี่โน่ก็บ่นอยู่ไงอะไรนะยังยังไม่มามา
แล้วก็ไปสด
test มาไมค์เมยยังไม่มาเนี่ยที่พี่โน่บ่น
เออไปบ่ายสี่โมงเสร็จเที่ยงคืนอ่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ซ้อมไปอะไรเงี้ยแต่พี่โน่บอกพี่ก็ไม่ได้ซ้อมเหมือนกันแต่ว่าแป๊บเดียวเขาร้องเพลงหนูได้เลย
นั่นน่ะ
แต่มันพลิกกันนะแม่
แต่หนูอะกลายเป็นร้องของเขาไม่ได้
มันพลิกกันปุ๊บหกล้านกับหกล้าน
โอ้ยแล้วหนูไม่เคยร้องแนวนี้ด้วยแหละ
แต่ว่า
เลิศ
แล้วเดี๋ยวจะได้สิบแน่เลย
หูสูงมากแล้วกว่าจะหาคีย์ได้
อืม
แล้วก็พอร้องได้แล้วก็แบบ เออ มันเพราะแบบไม่ได้ตั้งใจ
นี
ถ้าตั้งใจมันจะไม่เพราะ
่ <laughs>
<laughs> รู้สึกดีที่ไม่ได้ทำการบ้านวันนั้นอะ
ร้องอีกทีไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าซ้อมไปแบบคิดไปแล้วมันจะไม่ได้ละ
พี่โน่ไม่เชิญไปออกบ้างเหรอคะ
มันมาจาก inner
เออ
แบบว่าไปออกคู่กับแกหรือว่าน้องหนูไม่ว่าง
สักสักแบบ
เออไปโรงเรียนอะไร
เออ
หนูไม่ว่างอะ
เหมือนเหมือนคราวที่แล้วอะดีนะ
นะ
เนาะ ที่ไปคอนเสิร์ต
พี่โน่เขาทัวร์คอนเสิร์ตแล้วเขาไม่ไปแล้ว
เอาไม่เอา เพราะอะไรเขาเขาถ่ายละคร
คอนเสิร์ตเขาฉ่ำจะตาย
จริงๆเออพี่โน่ก็ร้องเพลงไม่เพราะหรอกแต่ด้วยสไตล์เขาไง เขาก็เลยดูแบบโอเค
แต่พี่โน่เขาน่ารัก
แต่ว่าแต่ว่าเขาเขาร้องเพลงดี
entertain นะ
เขาน่ารัก
เลจะโดนแม่แจนตี
ขึ้นกว่าสมัยก่อน
เออสมัยก่อน
อีกแล้วนะจะไม่ดื้ออะไรเนี่ย เลอะโดนแม่แจนตี
ก็ดีกว่าตรง
ดีแล้วจะได้ไม่ดื้อ <laughs> ไปไหม ฉ่ำ
เขาไลฟ์สด
ฮะใครเข้าไลฟ์สด
หนูจะต้องไปแล้วนะ
เมย์จะต้องไปแล้วนะคะทุกคน
ๆดีไม่กิน
แต่ไม่ได้จะไปช้อปปิ้งอะไรเลยค่ะ ไปเปลี่ยนที่นอน
<laughs> ไปไปพักผ่อนลูกไปพักผ่อน
ไปลูกไป
เนาะ ไปลูกป้า
ไปเปลี่ยนที่นอนเฉย
แต่ตอนขากลับมันไฟไม่ไฟไม่ดึกเลยเนาะ
ไม่ต้องเข้าไปข้างในแล้ว
สองทุ่มถึง
ๆใช่ค่ะเพราะว่าไม่เพราะว่าอีกวันหนึ่งอะหนูต้องไปทำงาน
อ๋อก็เลยก็เลย
หนูก็เลยกลับแบบค่ำๆหน่อยแล้วก็นอนพรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อ
อืม
เพราะหนูมีงาน
อ่า
มีงาน
ดูแลพี่เบสด้วยนะเราอะสามหนุ่ม
ดูแลพี่เพนนี่มีสามหนุ่มสามหนุ่ม
สามหนุ่มอ่ะดูแลให้
เซฮายทุกคนเลยครับลูก
คุมโทนเหรอหรืออะไรเออพี่พี่ก็ใส่สีดำเหมือนกัน
เออ เออสีดำกันหมดเลยว่ะ
The Black Gang
ไป
เย
ไปแล้วเข้านี่
้ เข้าทางนี้
เบสโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูดูแลให้ค่ะ ประสบการณ์ผู้เคยติดตมมาแล้ว
หนูคราวนี้หนูกรอกเองปะหรือว่า
หนูให้พี่มี่กรอกเหมือนเดิมแต่หนูย้ำแล้วนะ
เอาพี่มีกรอก เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ปอถามตอนนี้กรอกเองหรือเปล่า
หนูย้ำแล้วนะถ้าพี่มี่ผิดอีกรอบนี้แต่ไม่มันไม่น่ากลัวค่ะตม
อ่ะจอด เดินทางปลอดภัยนะลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ
ถ้าเราแบบตอบได้เลย
เนาะใช่
แล้วแต่แล้วแต่ทำอะไรก็ทำโลด
<laughs>
สวัสดี
ตอนนั้น
ดูแลพี่สาวละเราอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะอ่านี่บ๊ายบายน้องเบนบ๊ายบายนะคะทุกคน
พี่สาวเรา
ไปเที่ยว
เดินทางปลอดภัย
ก่อนมันจะแบบไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้กอดตั้งเจ็ดวัน
<laughs>
ไปแย่งกินแย่งเที่ยวเขาเร็ว
น้องไป น้องไปแล้วนะคะน้องเดินทางแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย น้องขึ้นไปแล้วนะคะ ปิดไลฟ์แล้วนะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ